ในที่สุดกาตาร์ก็มาเปิดรับคนไทย และที่สำคัญไปมากกว่านั้น รอบนี้มาเปิดรับผ่านกรมการจัดหางาน เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้สวัสดิการและการจ้างงานมีอะไรบ้าง ข้อ 1 สัญญาจ้าง 2 ปี แต่ต้องผ่านการทดลองงาน ถ้าใครไม่ผ่านการทดลองงานจะถูกยกเลิกสัญญา ข้อ 2 ค่าตั๋วเครื่องบินนายจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งไปและกลับเมื่อเริ่มต้นและสิ้นสุดสัญญางาน ข้อ 3 ชั่วโมงการทำงาน 8 ชั่วโมงต่อวัน มีเวลาพัก 1 ชั่วโมงต่อวัน และทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งวันหยุดจะไม่ตรงกันทุกสัปดาห์นะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามตารางงาน ข้อ 4 นะคะ ค่า OT หรือค่าล่วงเวลา ถ้าพนักงานทำงานเกินกว่ากำหนดจะมีค่า OT ให้ ข้อ 5 พนักงานทุกคนจะได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย และมีสวัสดิการอาหารฟรี ข้อ 6 เมื่อทำงานครบ 1 ปี พนักงานทุกคนจะได้วันลาพักร้อนทั้งสิ้น 21 วัน ใน 21 วันนี้จะได้รับค่าจ้างเหมือนวันทำงาน ข้อที่ 7 พนักงานทุกคนจะได้รับตั๋วเครื่องบินประจำปี เพื่อใช้ในวันหยุดพักร้อน ซึ่งข้อนี้มาเก๊ายังไม่มี ข้อ 8 พนักงานทุกคนจะได้รับบริการรถรับส่งฟรีจากที่พักไปที่ทำงาน และข้อสุดท้ายพนักงานทุกคนจะได้รับประกันสุขภาพจากบริษัทเมื่อเจ็บป่วยหรือต้องรักษาพยาบาลที่นู่น และมีอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ทางกรมการจัดหางานไม่ได้ระบุมา ก็คือเรื่องบ้านนะคะ ไม่แน่ใจว่านายจ้างจัดหาที่พักให้ หรือว่าเราต้องไปหาที่พักเอง แต่จากการสอบถามเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นู่น ถ้ามีรถรับส่งให้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีที่พักให้ด้วย ซึ่งตรงนี้ทางกรมการจัดหางานไม่ได้ระบุมานะคะ แต่เดี๋ยวจะไปสอบถามมาให้ ถ้าได้ข้อมูลยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทีหลัง